ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Auto Sphere ช่องที่เรานำเสนอข้อมูลล่าสุดรีวิว และเรื่องราวที่น่าสนใจจากโลกยานยนต์ หากคุณเป็นคนรักรถชอบติดตามข่าวสารรถยนต์ใหม่ๆ รถกระบะและ เอส ยู วี แล้ว อยากรู้ทุกการเปิดตัวก่อนใครที่นี่คือที่ที่ใช่สำหรับคุณอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่ของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในรถที่ถูกคาดหวังมากที่สุด แห่งปีนั่นคือ Toyota Hilux Revo ปี สองพันยี่สิบหก ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา Hilux ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความทนทานแข็งแกร่ง และไว้ใจได้ไม่ใช่แค่ในเอเชียแต่ดังไกลไปทั่วโลกชื่อ Hilux กลายเป็นอีกชื่อหนึ่งของความน่าเชื่อถือทำให้มันเป็นหนึ่งในกระบะที่สำคัญที่สุดของ Toyota และวันนี้กับ Hilux Revo สองพันยี่สิบหก Toyota กำลังยกระดับมาตรฐานอีกครั้งผสมผสานพลังที่แข็งแรงเข้ากับเทคโนโลยี และความสะดวกสบายสมัยใหม่ เพื่อตอบโจทย์คนขับรุ่นใหม่ Hilux มีชื่อเสียงระดับตำนานตั้งแต่ชาวไร่ชาวนาไปจนถึงคนเมืองที่ต้องการกระบะทรงพลังมันตอบโจทย์มา โดยตลอดตลอดหลายปีที่ผ่านมาโตโยต้าได้ปรับปรุง Hilux ให้เข้ากับยุคสมัย โดยไม่เคยละทิ้งเอกลักษณ์หลักอย่างความแข็งแรงและความน่าเชื่อถือ และในปี สองพันยี่สิบหก Hilux Revo ได้สานต่อมรดกนี้ ด้วยการออกแบบใหม่หมดทั้งคันขุมพลังที่ทันสมัย และเทคโนโลยีที่รวมทั้งประโยชน์ใช้สอย และความหรูหรา เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Hilux Revo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ดุดัน และล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิมด้านหน้ามีการออกแบบกระจังใหม่ สุดบึกบึนไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคม และฐานล้อที่กว้างขึ้น ทำให้ดูโดดเด่นบนท้องถนนโตโยต้าใส่ใจในเรื่องแอโรไดนามิก โดยไม่ทิ้งความแข็งแรงบึกบึนตัวรถมีเส้นสายที่ชัดเจนซุ้มล้อขนาดใหญ่ และไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มความทันสมัยนี้ไม่ใช่แค่กระบะที่พร้อมลุยแต่ยังเป็นรถที่สะท้อนสไตล์และบุคลิกของเจ้าของ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะเห็นได้ทันทีว่ามีการออกแบบใหม่หมด ให้ทั้งความสะดวกสบาย และหรูหราเบาะนั่งสบายขึ้นวัสดุภายในเกรดพรีเมียมแผงหน้าปัดมีจออินโฟเทนขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมกับหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลใหม่ ที่สามารถปรับได้ตามการใช้งานไม่ว่าจะเป็นแผนที่นำทางข้อมูลการขับขี่แบบออฟโรดหรือสถิติสมรรถนะสำหรับครอบครัว หรือผู้ใช้งานมืออาชีพ Hilux Revo ใหม่นี้ ให้ทั้งความกว้างขวางการเชื่อมต่ออัจฉริยะ และระบบปรับอากาศที่เหมาะกับทุกสภาพอากาศ ในด้านขุมพลังโตโยต้านำเสนอหลายตัวเลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซล และเบนซิน ที่ได้รับการพัฒนาให้ทั้งแรงและประหยัดขึ้น ที่น่าสนใจคือมีข่าวลือว่าโตโยต้าเตรียมเปิดตัวรุ่นไฮบริดด้วย ซึ่งเป็นไปตามกลยุทธ์ของโตโยต้าในการเข้าสู่ยุคพลังงานไฟฟ้า Hilux Hybrid จะไม่เพียงช่วยประหยัดเชื้อเพลิงแต่ยังให้แรงบิดที่มากขึ้นทำให้เหมาะกับทั้งงานบรรทุกและการใช้งานทั่วไปรุ่นดีเซลยังคงโดดเด่น เรื่องแรงฉุดลาก ส่วนเครื่องเบนซิน จะตอบโจทย์ผู้ใช้ในเมืองที่ต้องการความนุ่มนวล สมรรถนะออฟโรดยังคงเป็นจุดแข็งและ Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ก็มาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่พัฒนาใหม่ ช่วงล่างปรับปรุงให้ซับแรงได้ดีขึ้น และมีโหมดการขับขี่ตามสภาพถนนไม่ว่าจะปีนเขาหินลุยโคลน หรือขับบนถนนไฮเวย์ Hilux Revo ก็พร้อมลุยทุกเส้นทางโครงสร้างแชสซีแข็งแรงระยะความสูงใต้ท้องเพิ่มขึ้น และระบบควบคุมการทรงตัวอัจฉริยะทำให้ผู้ขับมั่นใจในทุกสถานการณ์ เรื่องความปลอดภัย โตโยต้าไม่เคยมองข้าม Hilux Revo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense เช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเบรกฉุกเฉิน พร้อมตรวจจับคนเดินถนน และระบบเตือนมุมอับสายตายังมีฟีเจอร์เสริม เช่น กล้องรอบคันเซ็นเซอร์จอด และระบบช่วยลงทางลาดชัน เพื่อให้ทั้งขับง่ายและปลอดภัย อีกหนึ่งไฮไลท์คือความอเนกประสงค์มันไม่ใช่แค่รถทำงานบรรทุกของแต่ ยังเป็นรถไลฟ์สไตล์ที่เหมาะกับครอบครัวนักผจญภัย และคนเมืองพื้นกระบะด้านหลังถูกออกแบบใหม่ ใช้วัสดุแข็งแรงขึ้นมีช่องเก็บของอัจฉริยะใช้งานได้ทั้งงานก่อสร้างการตั้งแคมป์หรือแม้แต่การใช้ในชีวิตประจำวัน โตโยต้ายังตอบโจทย์ยุคดิจิทัล Hilux Revo ใหม่ มาพร้อมระบบชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี ซี หลายตำแหน่ง ระบบนำทางอัจฉริยะ และรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านออนไลน์ระบบเสียง ก็มีตัวเลือกพรีเมียมสำหรับคนที่ชอบคุณภาพเสียงระดับสูง การขับขี่ถูกปรับให้ดีขึ้นมากทั้งความนุ่มนวลระบบกันเสียงรบกวน และพวงมาลัย ที่แม่นยำ ทำให้ Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถลุยแต่เป็นรถที่ขับได้สบายทุกวันไม่ว่าจะในเมือง หรือบนถนนยาวๆ ในด้านราคาโตโยต้าจะคงความคุ้มค่าเช่น เคยมีหลายเกรดให้เลือกตั้งแต่รุ่น เริ่มต้นที่เหมาะสำหรับงานไปจนถึงรุ่นท็อปที่มาพร้อมเบาะหนังหลังคาพาโนรามาระบบช่วยขับขั้นสูง และวัสดุหรูเทียบชั้น เอส ยู วี เลยทีเดียว Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่กระบะธรรมดา แต่มันคือการวิวัฒนาการของตำนานที่ผสมผสานความแข็งแรงความปลอดภัยสไตล์ และนวัตกรรมในคันเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นเกษตรกรนักเดินทางนักธุรกิจ หรือคนที่ต้องการรถที่เชื่อถือได้ ในชีวิตประจำวัน Hilux Revo คือคำตอบที่ลงตัวที่สุด นี่คือก้าวต่อไปของกระบะในอนาคต โตโยต้าได้พิสูจน์อีกครั้งว่ากระบะไม่ใช่แค่รถใช้งานแต่สามารถเป็นรถที่ครบทุกด้าน Hilux Revo สองพันยี่สิบหก พร้อมที่จะตอบโจทย์ทั้งงานหนัก และการใช้ชีวิตของคุณได้อย่างสมบูรณ์ แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับ Hilux Revo รุ่นใหม่นี้คิดว่ารุ่นไฮบริดจะเปลี่ยนตลาดกระบะหรือไม่หรือว่ารุ่นดีเซลยังคงเป็นที่นิยมที่สุดฝากความคิดเห็นไว้ด้านล่าง เพราะเราชอบที่จะได้ยินจากคุณ ขอบคุณที่รับชม Auto Sphere หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่ออัปเดตข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆ เราจะกลับมาอีกครั้งในคลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยแล้ว เจอกันใหม่ครับ